ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงมีความต้องการที่จะช่วยเหลือสัตว์อสูรที่ถูกคุมขังเหล่านั้นเขามองว่าสัตว์อสูรทั้งหลายในภูมิภาคดาวราศีพฤษภจะเป็นกำลังสำคัญให้กับเมืองเทพพฤษภในการต่อต้านรับมือกองทัพจากแคว้นไห่ถังหรือกองทัพอื่นๆที่จะมารุกรานในอนาคต หลังจากได้เห็นว่าที่นี่มีการฆ่าสังเวยสัตว์อสูรจำนวนมากเฉินเซี่ยงก็ตระหนักได้ว่ามันเป็นแผนตัดกำลังเมืองเทพพฤษภพร้อมกับที่พยายามตัดขาดการติดต่อสื่อสารระหว่างเมืองเทพพฤษภกับหมู่บ้านดาราหรือกลุ่มสัตว์อสูรเผ่าต่างๆอีกด้วย ปัจจุบันเมืองเทพพฤษภมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นจากการผนึกกำลังกับหมู่บ้านดาราและสัตว์อสูรเผ่าหลายๆเผ่าในภูมิภาคดาวราศีพฤษภนั่นทำให้สามนิกายเซียนและพันธมิตรของมันพิจารณาว่าถึงแม้จะเอาชนะเมืองเทพพฤษภในสงครามได้แต่พวกมันย่อมได้ความสูญเสียซึ่งประเมินว่าไม่คุ้มเสี่ยง ดังนั้นแล้วพวกมันจึงวางแผนตัดทอนกำลังคนของเมืองเทพศพพร้อมกับหาทางบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างเมืองเทพพฤษภกับกลุ่มชนเผ่าหรือหมู่บ้านต่างๆให้แตกคอกัน เฉินเซี่ยงสามารถเล็งเห็นความคิดของพวกมัน ด้วยเหตุนี้เขาจะพยายามคิดหาวิธีการช่วยเหลือสัตว์อสูรเหล่านี้ให้จงได้ พี่ใหญ่ดูเหมือนพวกมันกำลังประกอบพิธีสังเวยบางอย่างถ้าปล่อยไว้แบบนี้สัตว์อสูรทั้งหมดจะต้องถูกฆ่าตายพวกเราต้องช่วยเหลือพวกเขาอย่างเร่งด่วน น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว หลังจากสัตว์อสูรถูกฆ่ามันจะทำให้พลังความตายเพิ่มพูนในกรณีนี้มันมีความเป็นไปได้ว่าพวกมันอาจจะกำลังรวบรวมพลังแห่งความตายโดยสังเวยให้กับวิญญาณมรณะบางกลุ่มจากภพหยิน เฉินเซี่ยงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งครั้นจึงตัดสินใจเดินทางออกจากเมืองแห่งนั้นก่อนจะหาตำแหน่งลับตาขุดอุโมงค์ลงไปใต้ดินลึก เขาขุดเจาะอุโมงค์เป็นเส้นทางลอดไปใต้เมืองจากนั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยกระจกเทพหกวิถี กระจกเทพหกวิถียังมีแก่นดาราโบราณจำนวนหนึ่งอยู่ภายในขณะนี้น้องสาวเสี่ยวจิงกำลังระดมพลังงานมหาศาลพร้อมกับทำให้กระจกเทพหกวิถีขยายใหญ่อย่างรวดเร็ว โครงสร้างใต้ดินถล่มทลายลงจากการขยายตัวของกระจกเทพหกวิถีไม่เพียงแค่นั้นน้องสาวเสี่ยวจิงได้ควบคุมให้กระจกเทพหกวิถีหมุนตัวกระตุ้นให้การถล่มของแผ่นดินรุนแรงมากขึ้น พื้นดินในเมืองเกิดรอยแยกและฉีกขาดกระจุกกระจุยานขณะที่แผ่นดินทรุดตัวลงเฉินเซี่ยงก็ได้ขึ้นไปด้านบนวิ่งตรงไปที่แดนประหารสัตว์อสูรที่ซึ่งเต็มไปด้วยสาวกนิกายเซียนสมาชิกขุมกำลังดาราและอสูรดารา เขาใช้มีดมังกันครามเพชฌฆาตฆ่าฟันเหล่าศัตรูด้วยการโจมตีอันเด็ดขาดฉับไวในทุกครั้งที่เขาปลิดชีพศัตรูได้เขาจะย้ายศพของมันใส่ลงไปในเตาเทพท้าพิภพ บรรดาสัตว์อสูรถูกล่ามเอาไว้ด้วยโซ่เหล็กกล้าชนิดพิเศษแม้มันจะเป็นวัสดุที่แข็งแกร่งทนทานแต่นั่นไม่อาจทานพลังโจมตีของมีดมังกันครามเพชฌฆาต เฉินเซี่ยงปลดพันธนาการให้กับสัตว์อสูรและสลับกลับไปโจมตีศัตรูที่พยายามเข้ามาขัดขวางหลังจากที่สัตว์อสูรได้หลุดพ้นพวกเขาก็เข้าสู้รบกับสาวกสามนิกายเซียนสมาชิกขุมกำลังดาราและอสูรดาราอย่างดุเดือด พื้นแผ่นดินยังคงทรุดตัวอย่างต่อเนื่องสัตว์อสูรมีขนาดตัวใหญ่โตและน้ำหนักมาก จึงมีหลายตัวพลัดตกลงไปยังด้านล่างแต่กระนั้นก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บเพราะทุกตัวมีร่างกายที่แข็งแกร่งทนทาน รีบไปที่เมืองเทพพฤษภข้าจะคอยขวางพวกมันเอาไว้ให้ เฉินเซี่ยงตะโกนขึ้น จริงอยู่ว่าสัตว์อสูรเหล่านี้ดูแข็งแกร่งไม่น้อยแต่ถ้าผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของสามนิกายเซียนออกมาเคลื่อนไหวพวกเขาก็อาจถูกฆ่าตายได้ง่ายๆเมื่อได้ยินมนุษย์ที่เข้าช่วยเหลือตะโกนให้หนีไปที่เมืองเทพพฤษภสัตว์อสูรทุกตัวก็เข้าใจได้ว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญของเมืองเทพพฤษภ เหล่าสัตว์อสูรเริ่มวิ่งออกจากเมืองทั้งหมดมุ่งหน้าตรงไปยังทิศทางของเมืองเทพพฤษภขณะนั้นเฉินเซี่ยงอัญเชิญหอคอยปีศาจเร้นลับก่อนจะมีกองกำลังหญิงสาวปรากฏตัวนับพัน ใช่แล้วพวกนางคือเทวิโลกันทันทีที่พวกนางปรากฏตัวก็ได้มีจิตสังหารอันน่าพรั่นพรึงปกคลุมทั่วผืนฟ้าแห่งนั้น นั้น แม้หลักฐานพลังของพวกนางจะไม่สูง แต่ทั้งหมดบ่มเพาะกายโลกันด้วยการซึมซับพลังจากแก่นดาราโบราณมาเป็นเวลายาวนานเป็นผลให้กายเนื้อของพวกนางทรงพลังอย่างยิ่ง ในยุคของพิภพสวรรค์ไทชูผู้ใดสามารถบ่มเพาะพลังจากแก่นดาราจะทำให้มีกายเนื้อที่ทรงพลังเป็นพิเศษและด้วยกายเนื้อที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างอันตรายแก่ศัตรู สุยเชิงเซียงแผดเสียงคำรามครั้นจึงนำทัพเทวิโลกันเข้าโจมตีเหล่าสาวกสามนิกายเซียนสมาชิกขุมกำลังดาราและอสูรดาราอย่างบ้าคลั่ง ฝ่ายศัตรูต้องตกใจกับการมาของเทวิโลกันนับพันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกขุมกำลังดาราและอสูรดาราพวกมันได้สัมผัสถึงกลิ่นอายพลังของดวงดาวที่ทรงพลังจากร่างกายของเทวิโลกันที่กำลังบุกเข้าโจมตีพวกมัน สงครามดำเนินไปโดยที่ฝ่ายศัตรูถูกกดดันหนักมันเป็นอย่างนั้นไปได้สักพักแต่แล้วน้องสาวเสี่ยวจิงก็เร่งตะโกนขึ้นว่าพี่ใหญ่มีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญหลักฐานพลังสูงกว่าระดับที่ยี่สิบกำลังมา พวกเราถอย เฉินเซี่ยงตะโกนสั่งการเหล่าเทวิโลกันถอยร่นและกลับเข้าสู่หอคอยปีศาจเร้นลับอย่างรวดเร็ว หอคอยปีศาจเร้นลับสีทองดูยิ่งใหญ่อลังการเมื่อกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งของฝ่ายศัตรูได้พบเห็นก็รู้สึกทึ่งและมีความปรารถนาจะครอบครองมัน ชายชราคนหนึ่งตะโกนขึ้นอย่างดุร้าวเจ้าเป็นใครมาจากไหน ข้ามาจากตระกูลดาวเพลิงหนึ่งในสิบตระกูลมหาดาราในเมืองแห่งนี้ตระกูลดาวเพลิงของข้ามีอำนาจสูงสุดเจ้าต้องการประกาศตัวเป็นศัตรูกับตระกูลดาวเพลิงใช่ไหมถึงได้เปิดอาละวาดเช่นนี้ ชายชราคนนั้นมีความคิดที่เจรจากับเฉินเซี่ยงเพราะเห็นได้ชัดว่าหอคอยปีศาจเร้นลับเป็นสมบัติวิเศษที่ทรงพลังซึ่งบุคคลที่ถือครองสมบัติวิเศษเช่นนี้ได้ย่อมไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน ข้ามาจากเมืองเทพพฤษภข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือสัตว์อสูรไม่ให้ถูกพวกเจ้าฆ่าสังเวย เฉินเซี่ยงตะโกนตอบกลับบอกเจ้านายของเจ้าให้เลิกคิดที่จะสร้างเมืองในภูมิภาคดาวราศีพฤษภะเพราะข้าจะตามไปถล่มให้ราบเป็นหน้ากลอง บังอาจนัก เดิมทีชายชราคิดว่าจะเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้แต่มันไม่ได้คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะมาจากเมืองเทพพฤษภที่ซึ่งเป็นศัตรูของพวกมัน เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่มาจากเมืองเทพพฤษภชายชราและพรรคพวกจะไม่ประนีประนอมอย่างเด็ดขาดเพราะต้องไม่ลืมว่าพวกมันถูกขับไล่มาจากที่นั่นมิหนำซ้ำคนของเมืองเทพพฤษภยังได้อาละวาดในเมืองที่พวกมันสร้างขึ้น เฉินเซี่ยงเรียกเก็บหอคอยปีศาจเร้นลับและออกวิ่งตามหลังฝูงสัตว์อสูรไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขาคิดว่าการปกป้องสัตว์อสูรมีความสำคัญกว่าสิ่งใด โชคดีที่กองกำลังเทวิโลกันสังหารคารของสามนิกายเซียนขุมกำลังดาราและอสูรดาราไปได้มากกว่าพันคนซึ่งศพของพวกมันทั้งหมดถูกเก็บรวบรวมเอาไว้เตาเทพท้าพิภพเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าเฉินเซี่ยงได้รับทรัพยากรบ่มเพาะมาไม่น้อย เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงวิ่งหนีชายชราและพรรคพวกก็คาดคิดว่าชายหนุ่มคนนั้นไม่ได้แข็งแกร่งมากเกินไปจึงพากันออกวิ่งไล่ตามไปในทันที ยามนี้เฉินเซี่ยงหวังว่าคนที่เมืองเทพพฤษภจะรับรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นและส่งกองกำลังออกมาจัดการกับกองกำลังที่กำลังไล่ล่าตัวเขาในขณะนี้ จากที่นี่ไปถึงเมืองเทพพฤษภต้องใช้เวลาเดินทางกว่าครึ่งวันกล่าวได้ว่ามันมีระยะทางค่อนข้างไกลแต่กระนั้นเฉินเซี่ยงเชื่อว่ากองกำลังของชายชราจะไม่กล้าเข้าใกล้พื้นที่เมืองเทพพฤษภมากเกินไป เป็นไปอย่างที่เขาคิดเอาไว้ไม่มีผิดหลังจากที่วิ่งหนีมานานกว่าสามชั่วยามเขาก็พบว่าฝ่ายตรงข้ามบางส่วนมีการถอนกำลังกลับไป เขาวิ่งตามหลังฝูงสัตว์อสูรไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงเมืองเทพพฤษภและมองเห็นหญิงสาวสวมหน้ากากคนหนึ่งยืนอยู่นอกเมือง เฉินเซี่ยงวิ่งตรงไปที่นางทันทีหากเดาไม่ผิดนางก็คือร่างแยกของเสี่ยวชิง พี่ชายเฉินทำไมท่านมากับสัตว์อสูรพวกนี้ได้ มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ เสี่ยวชิงเร่งถาม ไอ้พวกซบจับสัตว์อสูรเหล่านี้ เฉินเซี่ยงบอกเล่าเรื่องที่ได้เผชิญมาอย่างรวบรัดได้ใจความ พวกมันไม่คิดจะหยุดสร้างความปั่นป่วนให้กับภูมิภาคดาวราศีพฤษภของข้าจริงๆดูท่าพวกมันคงไม่หยุดจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง เสี่ยวชิงแค่นเสียงอย่างโกรธจัด เสี่ยวชิงตอนนี้ข้าต้องเก็บตัวปรุงยาและฝึกฝน อย่างไรแล้วฝากเจ้าจัดการตรงนี้ด้วย เฉินเซี่ยงกล่าว สบายมากเชิญท่านกลั่นปรุงยาได้ตามสบาย เสี่ยวชิงโบกมือ เฉินเซี่ยงวิ่งกลับเข้าสู่เมืองเทพพฤษภเมื่อกลับมาถึงสำนักไทชูเขาก็ตรงเข้าไปยังห้องลับแล้วจึงเริ่มลงมือสกัดกลั่นมุกไทชูและพลังแห่งความตายจากวิญญาณของสาวกสามนิกายเซียนขุมกำลังดาราและอสูรดาราที่มีจำนวนรวมกันนับพัน สมาชิกเทวิโลกันบางส่วนได้รับบาดเจ็บจากสงครามเช่นกันแต่มันไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต ยามนี้เฉินเซี่ยงได้รับรู้ถึงจุดแข็งของเทวิโลกันที่ชัดเจนแล้วกายโลกันที่พวกนางบ่มเพาะนั้นแข็งแกร่งจนน่าทึ่งต้องทราบด้วยว่าหลักฐานพลังในปัจจุบันของพวกนางไม่ได้สูง ซึ่งหมายถึงว่าการพัฒนารากฐานพลังให้สูงขึ้นจะยิ่งทำให้ความแข็งแกร่งของเทวิโลกันทบทวียิ่งขึ้น ปัจจุบันเขาต้องการสนับสนุนการพัฒนารากฐานพลังของเทวิโลกันให้มีความก้าวหน้าที่รวดเร็วกว่าเดิม ดังนั้นเขาจึงวางแผนว่าจะทำการเพาะปลูกสมุนไพรในหอคอยปีศาจเร้นลับพร้อมกับมอบหุ่นเชิดวิญญาณโอสถให้กับเทวิโลกันเพื่อทำหน้าที่ผลิตเม็ดยาบ่มเพาะ เฉินเซี่ยงหมกตัวอยู่ในห้องลับเป็นเวลาหลายวันเขาจัดการกับจิตวิญญาณของเหล่าศัตรูนับพันและได้รับพลังแห่งความตายมาเป็นปริมาณมากสามารถกลั่นปรุงเป็นเม็ดยาเทียนหยินได้กว่าร้อยเม็ดยา แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงยังได้สกัดกลั่นมุกไทชูของเหล่าศัตรูเป็นเม็ดยาบ่มเพาะเสร็จสรรพเขาก็ทำการบ่มเพาะพลังทันที สิ่งสำคัญที่สุดณปัจจุบันก็คือการยกระดับหลักฐานพลังเนื่องด้วยเมืองเทพพฤษภจะต้องถูกกองทัพที่แข็งแกร่งปิดล้อมในอนาคตอันใกล้ ผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดของเมืองนั้นคือเสี่ยวชิงประมุขสำนักไทชูถึงแม้นางจะมีร่างแยกที่แข็งแกร่งมากมายแต่เฉินเซี่ยงไม่มีความมั่นใจว่าแค่นางลำพังจะสามารถปกป้องเมืองเอาไว้ได้ เขาจำเป็นต้องพึ่งพาเสี่ยวชิงในการสร้างประตูดาราเปิดหนทางไปสู่ตำแหน่งของชิงซิงจักรพรรดิดินดารา ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเขาจะต้องช่วยเหลือให้เสี่ยวชิงผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้จงได้ เฉินเซี่ยงทำการบ่มเพาะพลังด้วยเม็ดยาคุณภาพสูงหลายสิบเม็ดยาสิบวันต่อมาหลักฐานพลังของเขาก็มาถึงขอบเขตไทชูระดับที่ ยี่สิบแปด มุกไทชูของเขาปรากฏอักษรเทพยี่สิบแปดวงทั้งหมดเป็นเส้นคมชัดและเรียบเนียนมากนอกจากนี้เขายังพบว่ามุกไทชูของตนดูคล้ายกับดาวเทียนกูหกวิถีนั่นทำให้เขาระบุได้โดยสัญชาตญาณว่ามุกไทชูของตนไม่ใช่ธรรมดาอย่างแน่นอน ในหอคอยปีศาจเร้นลับเหล่าเทวีโลกันทำการบ่มเพาะพลังกันอย่างมุ่งมั่นด้วยทรัพยากรต่างๆที่เฉินเซี่ยงให้การสนับสนุนก็ทำให้พวกนางมีความก้าวหน้าในฝึกฝนวิถีไทชูที่รวดเร็ว เฉินเซี่ยงออกมาจากห้องลับและได้พบว่าเสี่ยวชิงกับหยุนชูชินกำลังพูดคุยกันอยู่ในห้องโถงเล็กๆเท่าที่สังเกตก็ดูเหมือนพวกนางเฝ้ารอเขาอยู่นานแล้ว เขาหมกตัวอยู่ในห้องลับมานานกว่าสิบวันมันทำให้พวกนางตั้งความหวังในการกลับออกมาของเขา เดิมที่หยุนชูชินนั่งไขว่ห้างด้วยอิริยาบถแบบสบายๆแต่เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงเดินออกมาจากห้องลับนางก็รีบลุกยืนและกล่าวทักทายด้วยใบหน้ายิ้มแย้มปรมาจารย์เฉินหลักฐานพลังของท่านมีความก้าวหน้าขึ้นมากทีเดียว เฉินเซี่ยงยิ้มตอบพร้อมกล่าวว่าแม่นางหยุนเชิญนั่งลงเถิด พี่ชายเฉินหลายวันมานี้พี่สาวหยุนชวนข้าพูดคุยแต่เรื่องของท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังๆมานี้ นางตั้งตารอพบท่านราวกับกำลังรอคอยคนรักก็มีปาน เสี่ยวชิงกล่าวด้วยรอยยิ้มซุกซน หยุนชูชินกัดริมฝีปากนางจ้องมองเสี่ยวชิงพลางพึมพำอะไรบางอย่างเบาๆก่อนจะหันมากล่าวกับเฉินเซี่ยงด้วยรอยยิ้มว่าปรมาจารย์เฉินอย่าได้ฟังเรื่องเหลวไหลจากนางข้าเพียงชื่นชมในทักษะปรุงยาของท่านและข้าเฝ้ารอที่จะได้รับการชี้แนะจากท่าน เสี่ยวชิงแทรกขึ้นทันทีว่าพี่สาวหยุนแม้ท่านกำลังใช้ร่างแยกของข้าอยู่แต่ค่ายกร่างแยกนั้นให้ท่านแล้ว ดังนั้นท่านสามารถใช้มันทำสิ่งต่างๆได้ตามต้องการ พูดจบนางก็หัวเราะหึ่ๆอย่างมีเลสไน หยุดล้อเล่นได้แล้วน่าเสี่ยวชิง เฉินเซี่ยงเดินไปที่เสี่ยวชิงและใช้มือหยิกแก้มน้อยๆช่วงที่ข้าเก็บตัวฝึกฝนมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า ช่วงที่ผ่านมาไม่ได้มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นด้วยความช่วยเหลือของพี่สาวหยุนก็ทำให้ข้าสามารถขับไล่ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างง่ายดายยิ่งไปกว่านั้นหน่วยสอดแนมของฝ่ายตรงข้ามยังไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เมืองเทพพฤษภมากเกินไป เสี่ยวชิงกล่าวอย่างผ่อนคลาย เฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเพราะไม่นึกเลยว่าการขับไล่กองกำลังศัตรูของเสี่ยวชิงจะเป็นไปอย่างราบรื่นและผ่อนคลายเช่นนี้ซึ่งทำให้เขาเริ่มรู้สึกว่าเสี่ยวชิงได้ซ่อนงำความแข็งแกร่งที่แท้จริงของตนไว้มิฉะนั้นนางจะไม่พูดจาล้อเล่นกับหยุนชูชินแบบนี้ ข้าไม่อยู่เป็นกว้างขวางคอจะดีกว่าเชิญพวกท่านพลอดรักกันตามสบาย เสี่ยวชิงลุกเดินจากไปพร้อมกับรอยยิ้มซุกซน หยุนชูชินทำอะไรไม่ถูกก็ได้แต่ย่ำเท้าและแค่นเสียงสาปแช่งเด็กผี แม่นางหยุนท่านพบเจอปัญหาในการฝึกฝนวิธีปรุงยาอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามพร้อมกับหย่อนกายลงนั่งที่เก้าอี้ หยุนชูฉินดูจริงจังขึ้นทันที จากนั้นนางก็ได้บอกเล่าปัญหาที่ตนพบเจออย่างละเอียด เฉินเซี่ยงที่ได้รับฟังปัญหาก็ทำการสรุปและเริ่มอธิบายวิธีแก้ไขทางด้านหยุนชูฉินต้องตกใจเมื่อพบว่าเฉินเซี่ยงสามารถเข้าใจถึงปัญหาที่นางมองว่ายากได้ง่ายดายพร้อมกับอธิบายได้อย่างตรงจุดกระจ่างชัด หนุ่มหล่ออย่างเฉินเซี่ยงดูไม่เหมือนผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาเลยด้วยซ้ำแต่ทว่าเขากลับอย่างถึงวิธีโอสถเทียนซวนอย่างถ่องแท้ หลังจากอธิบายการแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วเฉินเซี่ยงก็ได้ลงท้ายว่าแม้วิธีโอสถเทียนซวนจะไม่เหมาะกับพิภพสวรรค์ไทชูแต่หลักฐานของมันก็ยังสอดคล้องกับกฎพลังชนิดต่างๆในอนาคตข้าจะปรับปรุงวิธีโอสถเทียนซวนเพิ่มเติมเพื่อให้ท่านเรียนรู้ฝึกฝนได้อย่างเหมาะสม เฉินเซี่ยงพูดอย่างเรียบง่ายแต่หยุนชูฉินไม่คิดว่าการปรับปรุงวิธีโอสถเทียนซวนจะเป็นเรื่องง่ายดายเพียงแค่การเรียนรู้ทำความเข้าใจก็ยากมากแล้วคงไม่ตรงพูดถึงการปรับปรุงเสียด้วยซ้ำหลังจากหยุนชูฉินรู้วิธีแก้ไขปัญหาที่เผชิญนางก็ขอตัวกลับไปทำการฝึกฝนวิธีปรุงยาในห้องฝึกฝนของตน ในเวลานี้เสี่ยวชิงย้อนกลับมาพบเฉินเซี่ยงอีกครั้งพี่ชายเฉินได้โปรดมากับข้าก่อน เจ้าจะพาข้าไปที่ใดหรือ เฉินเซี่ยงถาม พวกเราจะเข้าสู่แกนกลางดาวราศีพฤษภเสี่ยวชิงตอบสั้นๆเกิดเรื่องขึ้นที่นั่นงั้นหรือ เฉินเซี่ยงรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ตอนนี้ข้ายังไม่สามารถสรุปสถานการณ์ได้ดังนั้นข้าจึงต้องพาท่านเข้าไปช่วยตรวจสอบ เสี่ยวชิงกล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าจากนั้นเขาก็ติดตามเสี่ยวชิงเดินทางไปยังพื้นที่แกนกลางดาวราศีพฤษภ พื้นที่แกนกลางดาวราศีพฤษภถูกจัดให้เป็นไร่นาเพาะปลูกสมุนไพรแต่ปัจจุบันมันมีต้นไม้ใหญ่ตั้งตระหง่านที่ใจกลาง พี่ชายเฉินต้นไม้ต้นนี้เพิ่งเจริญเติบโตในช่วงสิบวันที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ท่านได้ฝังเมล็ดพันธุ์ต้นไม้นั้นเอาไว้หรือเปล่า เสี่ยวชิงกล่าวถาม เฉินเซี่ยงส่ายหน้าช้าๆตาจ้องมองไปที่ต้นไม้ยักษ์ย้ายดังกล่าวไม่ ข้าไม่ได้ปลูกต้นไม้ต้นนั้น พูดจบเขาก็ก้าวเท้าออกเดินเพื่อไปยังต้นไม้ยักษ์ย้ายทว่ามือน้อยๆของเสี่ยวชิงเร่งฉุดรั้งไว้ อย่าเข้าไปใกล้เป็นอันขาด ที่นั่นอันตรายมากตราบใดที่มีบางอย่างเข้าใกล้มันจะมีสายฟ้าสีทองโจมตีอย่างรุนแรงร่างแยกของข้าตัวตนหนึ่งถูกสายฟ้านั่นทำลายเป็นจุนมาแล้วต้องบอกก่อนว่าร่างแยกตนนั้นไม่ได้อ่อนแอโดยเป็นถึงขอบเขตไทชูระดับที่สิบ เสี่ยวชิงกล่าวอย่างจริงจัง เฉินเซี่ยงมองไปยังต้นไม้ยักษ์ย้ายที่ตั้งตระหง่านเบื้องหน้าพุ่มไม้ที่ส่วนยอดเต็มไปด้วยใบไม้สีเขียวทว่ามันมีแสงสีทองกระพริบผ่านเป็นระยะระยะ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ